คนนี้ชื่อว่า เอ้ย ผิดประเทศ สลามอะลัยกุม Selamat datang สวัสดีครับ ตอนนี้จะมารีวิวเรื่องของการซื้อตั๋วจากหาดใหญ่ไป Padang Besar คนส่วนใหญ่จะไปจะไปทำไมที่จากหาดใหญ่ไป Padang Besar ก็เพื่อที่จะไปนั่งรถไฟ ets เพื่อที่จะไป kl หรือจะเข้า Singapore โดยผ่าน jb ต่างๆนะครับ ซึ่งขบวนรถไฟก็คือ Charter Train จากหาดใหญ่ Padang Besar หรือ Padang Besar หาดใหญ่เนี่ยคือขบวนรถไฟที่ดำเนินการโดย รฟทนะครับซึ่งก็คือรถไฟไทยนั่นเองนะฮะนี่คือตั๋วที่จะได้มาคือเป็นเหมือนตั๋วรถไฟธรรมดาเลยนะฮะ ค่าตั๋วถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยคือ เจ็ดสิบ บาท แต่ถ้าเกิดเป็นเงินมาเลเนี่ยก็คือ สิบ เหรียญต่อ หนึ่ง คนนะฮะซึ่งขาไปเนี่ยจากหาดใหญ่ไป Padang Besar ก็คือปกติเลยไปซื้อที่ ที่สถานีชุมทางหาดใหญ่โดยปกติแล้วก็ไม่จำเป็นต้องจองตั๋วล่วงหน้า เพราะเขาไม่ให้จอง แต่ว่าช่วงช่วงจากหาดใหญ่ไป Padang Besar เนี่ยอาจจะมีคนเยอะหน่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นช่วงช่วงบ่าย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็น free seat คือไม่มีตั๋วที่นั่งมาก่อนได้ก่อน ซื้อตั๋วเสร็จปั๊บก็รีบมาจองที่นั่งนะฮะ ถ้าเกิดที่นั่งไม่มีก็อาจจะต้องยืน แต่ว่าขากลับเนี่ยจะมีความซับซ้อนนิดนึงตรงที่ว่า ตั๋วเนี่ยต้องมาซื้อที่ห้องจำหน่ายตั๋วของฝั่งไทย ซึ่งบังเอิญว่าตมไทยกับมาเลเนี่ยสำหรับที่ Padang Besar เนี่ยนะสำหรับคนที่เดินเดินทางโดยสารโดยรถไฟเนี่ยคือมันอยู่ในตึกเดียวกัน มันแค่จะแบ่งเป็นห้องแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นมันจะเดินไปไปมาได้ ไปซื้อตั๋วที่ห้องจำหน่ายตั๋วของของคนไทยนะครับ แล้วก็จะได้ตั๋วนี้มา แล้วก็
หาดใหญ่นะ หาดใหญ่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 
อาจารย์ครับ ยะลายะลา <laughs> แล้วก็ ซึ่งซึ่งมันจะมี ไอ้เคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วของเคาน์เตอร์มาเลคือ เค ที เอ็ม เค ที เอ็ม คือรถไฟของมาเลซึ่งตรงนั้นจะอยู่ชั้นสอง ตรงนั้นซื้อตั๋วนี้ไม่ได้ เพราะตั๋วนี้ดำเนินการโดยรถไฟไทย ซึ่งมันจะมีเขียนชัดเจนที่ที่เคาน์เตอร์ด้านบนนะครับ เขียนบอกว่าให้ไปซื้อที่เคาน์เตอร์ srt Counter เท่านั้น ซึ่งตอนแรกผมไม่รู้ว่า srt คืออะไร ก็ถามไปถามมา อ้าว srt พอมาดูตัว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 เต็มของมันอะ srt ย่อมาจาก State Railway of Thailand State Railway of Thailand ก็คือรถไฟไทยนั่นเอง ถึงได้อ๋อเหรอ ถ้าเกิดเขียนตัวเต็มเนี่ยก็จะเข้าใจไปตั้งนานแล้วนะครับ สรุปง่ายๆประมาณนี้นะฮะ ไม่มีการจองตั๋วล่วงหน้าเพราะว่ามันไม่เต็ม ส่วนที่ที่ฝั่ง Padang Besar เนี่ยที่มันหน้าห้องเนี่ย คือมันไม่ใช่เป็นเคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วนะ แต่มันคือห้องจำหน่ายตั๋วต้องเดินเข้าไปในห้อง แล้วก็ในห้องเนี่ยคือหน้าห้องจะมีเขียนว่าจำหน่ายตั๋วล่วงหน้า อันที่เขียนว่าจำหน่ายตั๋วล่วงหน้า อันนี้คือสำหรับตั๋วที่จะไปกรุงเทพไม่ใช่หาดใหญ่ ถ้าตั๋วระยะสั้นแบบนี้จองตั๋วไม่ได้นะครับ ถ้ามีเงินไทย เจ็ดสิบ บาท ถ้ามีเงินมาเลก็คือ สิบ เหรียญนะฮะ ที่เขาเขียนป้าย แปดสิบ บาทเลยข้างบนเนี่ยไม่ใช่ อันนี้คือถามจากเจ้าตัวโดยตรงเลยนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กันนะครับ Thank you very much for watching. Bye and take care.